วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2565 นะครับ มาเก็บกาแฟที่สวนนะครับ โอ้โห ท้องฟ้ามืดมากเลยนะครับ ท้องฟ้ามืดมากเลยนะครับเหมือนกับฝนจะตกนะครับ ฤดูหนาวจริงๆนะครับโอ้โหอย่างกับ พายุจะเข้านะครับ นี่กาแฟนะครับ กาแฟ อาราบิก้านะครับ การเก็บกาแฟนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ บางคนยังไม่เคยเห็นต้นกาแฟเสียด้วยซ้ำ นะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บให้ดู นะครับ กาแฟเก็บหลายรอบแล้วนะครับ เลือกเม็ดที่แดงๆเลยนะครับ โอ้โหฉ่ำมากเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็เอาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เทเข้าไป ไปนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ เก็บ มันไม่สะดวกเนาะที่จริงมันเก็บสองมือจะไวมากเลย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผลกาแฟสดๆ โอ้โห ฉ่ำหวานมากเลยนะครับ ปีนี้กาแฟแพง ปีนี้นะครับ กาแฟผลผลิตออกน้อยนะครับ เมล็ดกาแฟเชอร์รี่นะครับ สวยมาก